เฮ็ดตัวล็อกใส่พันบ่อยหมูอยู่ในแดงหมู พอพอพอเฮ้ยหมู ออกเหล็กใส่สองตัวใส่คันได้บ่เหล็กก็น้อยริมน้อยนะสวัสดีครับผมครับวันนี้ระเบียบมาเล่นที่ชัยภูมิครับผมวันนี้เราก็ให้รถระเบียบเข้ามาที่บริษัทเรามาทำองศาตู้ใหม่ครับผมครับองศาเก่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่มันไม่เพียงพอครับผมวันนี้เราเลยทำการมาทำองศาใหม่ครับเพื่อเก็บหน้าตู้ได้เยอะมากขึ้นครับผมครับช่วงแรก ทำไมเราไม่เอาตรงนี้เยอะเพราะว่าหนึ่งครับเรากลัวคนที่อยู่หน้าตู้บริเวณนี้หนวกหูครับผมผมคิดว่าพอไม่พอทีนี้ครับมาชมองศาแรกไปเองครับอันนี้คือองศาแรกของเราครับตัวนี้คือองศาแรกของเราครับองศาแรกของเราเนี่ยเราลงหน้าตู้ประมาณสองใบสามใบครับผมครับองศาใหม่ครับนู่นดูครับสี่ใบครับเก็บหน้าตู้ลงทั้งหมดครับผมครับข้อดีของลายเลขมันสามารถให้ตู้อะไรไปตกที่กี่เมตรกี่เมตรก็ได้นะคือข้อดีของตู้ลายเลขครับสำหรับจุดนี้ครับผมวันนี้มาถึงบ้านแล้วแล้วก็ทำการแก้องศาตู้ใหม่ทำไมไม่แก้หน้างานมันแก้ยากต้องตัดลงตะเล็กออกหลายอย่างครับผมเพราะว่ารถเราเนี่ยมีห้องเครื่องอยู่ข้างหน้านะครับผมมีห้องเครื่องอยู่ข้างหน้าโครงหลังตู้ครับต้องมีการตัดการเสริมเพื่อรับตู้กลางครับตอนนี้มาถึงบ้านแล้วก็สามารถทำตรงนี้แล้วครับผมแล้วก็องศาเก่าครับผมครับตู้มันจะติดข้างบนก่อนก่อนที่เราจะก้มหน้าได้ครับผมครับวันนี้เราก็ตัดก้มหน้าตู้อีกเพื่อเก็บหน้าเวทีให้ละเอียดมากขึ้นครับผมถามว่าโอเคไหมตอนทำงานก็โอเคครับผมครับแต่ครับแต่อะไรครับผมครับบริเวณ ตรงนี้ครับบริเวณนี้ตู้เสียงกลางอยู่สูงครับผมเราต้องฟังห่างตู้อีกประมาณสักสิบเมตรจะได้ความชัดของเสียงครับผมครับวันนี้เรามาเก็บตรงไหนครับเก็บตรงหน้าตู้ครับบริเวณสิบเมตรเนี่ยเป็นหลักครับผมเอาสิบเมตรเป็นหลักวันนี้ครับที่เราเอาตู้เอารถเข้ามาในบ้านครับผมครับส่วนตู้บนครับก็ไปเหมือนเดิมครับผมครับตู้บนก็ตอนนั้นผมทำไว้ที่ร้อยเมตรครับตอนนี้ครับตกที่ร้อยเมตรครับสำหรับตู้บนครับแต่ละองศาก็ทำการเรียบเรียงใหม่ครับผมครับเพื่อต้องการเก็บรายละเอียดหน้าเวทีให้เยอะมากขึ้นครับผมครับอันนี้มันเป็นตู้ปากโหลดครับข้อเสียมันคืออะไรครับข้อเสียคือหน้าตู้มันจะหายครับผมครับเพราะว่ามันเป็นฮอนโหลดมันไม่ได้หน้าเปิดถ้าหน้าเปิดเนี่ยหน้าตู้จะออกซ้ายออกขวาครับผมตอนแรกเราคิดว่าจะพอแล้วครับผมก็ไปนั่งฟังว่าพอแล้วทีนี้คนเรามีหลายเพศหลายวัยนะครับผมครับวัยรุ่นประมาณนี้ก็ถือว่าพอครับแต่คนที่อายุสูงหน่อยอาจจะมีการหูอื้อบ้างอะไรบ้างประมาณนี้เราเลยมาทำการแก้องศาเพื่อเก็บองศาหน้าตู้ให้มีประสิทธิภาพมากทุกปัญหาครับที่ทุกคนคอมเมนต์มาครับผมเก็บรายละเอียดเพื่อมาแก้ไขในระบบของเราครับให้ดีสมบูรณ์ที่สุดครับผมรอติดตามชมหน้างานครับวันนี้ก็เล่นที่ชัยภูมิครับผมเราจะไปติดตามชมหน้างานในสมบูรณ์ที่สุดอย่างเมื่อคืนเนี่ยผมก็ออกจากบ้านร้อยกิโลครับเพื่อไปฟังว่ามันเกิดปัญหาตรงไหนครับฟังแล้วปุ๊บเกิดปัญหาปุ๊บเราก็นำรถมาบ้านเพื่อแก้ปัญหาตรงที่มันขาดหายครับผมวันนี้แล้วก็แก้ตัวนี้ใหม่ครับรับรองว่าหน้าตู้แสบหูแน่นอนครับผมสำหรับงานนี้โอเคครับรอฟังงานจริงครับผม